สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลในพิธีมอบรางวัล สถานประกอบกิจการที่มีการจัดระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนค่ะ ที่ได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะ จนได้ประกาศเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนสีขาวค่ะ สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนมีแรงจูงใจใดบ้างคะที่ได้ร่วมโครงการและก็ได้จัดระบบด้านการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูน มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและการแก้ปัญหายาเสพติดในจังหวัดลำพูนครับครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรในหน่วยงาน และเล็งเห็นว่าการที่บุคลากรของเรามีสุขภาพดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี จะต้องห่างไกลจากอบายมุขต่างๆ โดยเฉพาะยาเสพติดทุกประเภท เราจึงมีแรงจูงใจที่จะนำระบบนี้มาช่วยเป็นแนวทางในการดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในองค์กรของเราครับ
การจัดระบบดังกล่าวมีความยุ่งยากหรือไม่คะ
ครับ โครงการนี้ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูน ก็มีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดลำพูนครับผม
ในโอกาสนี้อยากให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนฝากถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานประกอบกิจการที่ได้ดำเนินการเรื่องการจัดการด้านการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
จึงขอเชิญชวนสถานประกอบกิจการทั้งภาคเอกชน และรัฐวิสาหกิจในพื้นที่จังหวัดลำพูนของเรา ให้มาร่วมประกาศเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดไปด้วยกัน จะทำให้บุคลากรในความดูแลของเราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งผลให้สังคมของเราดีมากขึ้นไปครับ
และในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูนค่ะ ที่ได้ให้ความสนับสนุนกิจกรรมจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาด้วยดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
การไฟฟ้าจังหวัดลำพูนมีความยินดีมากครับ และก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ขอแสดงความยินดีกับบริษัทรานาโปรดักต์ที่ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศในปีที่ สิบ ทำให้เราเห็นว่าบริษัทรานาโปรดักต์จำกัด มีการบริหารจัดการด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการที่ดีค่ะ ค่ะ สำหรับบริษัทลานาโปรดักต์จำกัด มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ กับรางวัลที่ได้รับความภาคภูมิใจในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับปีนี้เราได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานระดับประเทศเป็นปีที่สิบแล้วครับถ้าถามในความรู้สึกทางบริษัทรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับรางวัลที่ได้รับเนื่องจากเรายังจำบรรยากาศครั้งแรกซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้ดำเนินการเตรียมการต่างๆสำหรับการรับรางวัลมาตลอดระยะเวลาสิบปีที่เราดำเนินมานะครับก็ทำให้ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการต่างๆบริษัทของเรามีการจัดการที่มีประสิทธิภาพและมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเสมอทำให้ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในบริษัทของเรารวมถึงหน่วยงานภายนอกที่มีส่วนสนับสนุนในกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจร่วมกันครับ
ท่านคิดว่าการประสบผลสำเร็จในการได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ เกิดขึ้นจากอะไรคะ
สำหรับความสำเร็จของเราผมคิดว่าน่าจะมีปัจจัยจากสองส่วนนะครับปัจจัยภายในของเราเองก็ยังแยกออกได้เป็นสองส่วนก็คือส่วนแรกเนี่ยมาจากตัวผู้บริหารเองเนื่องจากผู้บริหารของเราเปิดกว้างในการทำกิจกรรมทั้งทางด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะมีความต้องการใดๆที่เกิดขึ้นจากตัวของพนักงานเองนะครับเราสามารถนำเสนอไปยังผู้บริหารได้โดยตรงและทำให้พนักงานได้รับผลประโยชน์จากการที่ผู้บริหารเขาตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วครับก็คือเป็นการลดช่องว่างในตัวนี้ลงด้วย ส่วนที่สองนะครับในส่วนของปัจจัยภายในก็มาจากของตัวของพนักงานเรามีการรวมกลุ่มเป็นชมรมรวมถึงเป็นคณะกรรมการทวิภาคีนะครับอย่างเช่นคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบการของเราเนี่ยก็มีส่วนช่วยเหลืออย่างยิ่งและถือว่ามีบทบาทในการที่จะผลักดันกิจกรรมรวมถึงเรียกว่าไม่ว่าพนักงานมีความต้องการมีปัญหาใดๆนะครับก็สามารถนำเสนอผ่านมาทางฝ่ายบุคคลผู้บริหารหัวหน้างานทางช่องทางต่างๆที่เราได้ดำเนินงานมาตลอดระยะเวลาสิบปีนะครับพอเรารับทราบปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเราก็นำมาแก้ไขนะครับรวมถึงให้ความช่วยเหลือแก่พนักงานอาจจะประกาศเป็นนโยบายหรือมีมาตรการต่างๆหรือใช้กระบวนการเข้าไปส่งเสริมหรือว่าให้คำปรึกษาแก่พนักงานนะครับก็เลยทำให้ เอ่อเราค่อนข้างอยู่กันอย่างเขาเรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยผมขอเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าทางหน่วยงานราชการนะครับก็มีส่วนช่วยเหลือเราหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำในเรื่องของการดำเนินการอย่างไรที่จะทำให้เราได้รับกิจกรรมดีๆจากภายนอกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับนำมาปรับใช้ในองค์กรของเรา หรือว่ามีส่วนช่วยเหลือในเรื่องของบางทีเราติดขัดปัญหา เรื่องของกระบวนการร้องทุกข์นะครับ
ค่ะ
หรือต้องการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานต่างๆเนี่ยทางหน่วยงานราชการโดยเฉพาะทางสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนเนี่ยถือว่ามีส่วนช่วยเหลือและสนับสนุนตรงจุดนี้ อีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นความสำเร็จอย่างอย่างยิ่งเลยของบริษัทเราก็คือตัวนี้ครับ อันนี้เวลาไปไหนมันจะมีคนล้ออยู่เสมอนะครับก็คือวารสารที่เราใช้นำเสนอข้อมูลข่าวสารภายในองค์กรของเรา
อืม อืม
นะครับ วารสารนี้โตมากับรางวัลแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานระดับประเทศเนี่ยสิบปีเหมือนกันแล้วนะครับเนื่องจากเราใช้ตัวเนี้ยเป็นสื่อในการที่จะสื่อสาร
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารภายในองค์กรนะครับ ในนี้จะมีครบหมดเลยนะครับ
อืม
กิจกรรมของทางบริษัท
นี่นะคะ
เรื่องข้อมูลสุขภาพต่างๆนะครับ ที่พนักงานควรจะทราบ
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีการสื่อสารเรื่องของมาตรการด้านโควิดต่างๆเนี่ยให้พนักงานได้รับทราบอีกด้วย
อืม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ที่นำเสนอให้แก่พนักงาน แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าลดช่องว่างนะครับ บางทีเราจะมี
อืม
กิจกรรมดีๆของพนักงานอย่างเงี้ยครับ อย่างเอารูปพนักงานมาทำเป็นแคมเปญต่างๆอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
พนักงานเขาก็จะคอยดูว่าเออฉันจะได้ลงวารสารข้อตอบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อเมื่อทำให้พนักงานเขาเกิดความภาคภูมิใจ ก็ทำให้เกิดการลดช่องว่างระหว่างพนักงานกับองค์กรลง เวลาเรามีกระบวนการให้คำปรึกษาหรือมีการร้องทุกข์ต่างๆ มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปชี้แนะหรือว่าเข้าไปจัดการปัญหาด้านความขัดแย้งขัดแย้งต่างๆ ตรงนั้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างได้ผลดีนะครับ
ค่ะสำหรับทางบริษัทมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรคะในการเข้าร่วมเสนอชื่อค่ะ
สำหรับการเตรียมความพร้อมของทางบริษัทของเราเองนะครับ นับตั้งแต่ปีแรกนะครับ เรื่อยมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่สิบเนี่ย ก็เนื่องจากเราส่งทุกปีอยู่แล้วนะครับ ในหมวดหัวข้อต่างๆของการเตรียมเอกสารก็ดีนะครับ หรือในทางปฏิบัตินโยบายมาตรการกลยุทธ์ต่างๆ หรือว่าแผนงานโครงการที่เราดำเนินการภายในบริษัทนะครับ ภายในองค์กรร่วมกับทางกรรมการทวิภาคีก็คือทางกรรมการสวัสดิการเอง รวมถึงในส่วนของพนักงานผู้บริหารต่างๆเนี่ยเรามีการสื่อสารเข้าใจนะครับ แล้วก็มีการจัดทำเป็นรูปลักษณ์อักษรเป็นรูปเล่มไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงจุดนี้เองเนี่ยพอเราทำปีแรกปีที่สองปีที่สามปีที่สี่อะครับ มันก็สามารถปรับปรุงรูปเล่มรวมถึงเรื่องของการเตรียมเอกสารเตรียมงานต่างๆ ได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
อืม
ดังนั้นพอเราสามารถจัดการตรงนี้ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีต่อไปนะครับ ที่เรามุ่งมุ่งสู่ปีที่สิบเอ็ดเนี่ยก็สามารถทำให้เราสามารถเตรียมการต่างๆตรงนี้ได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยครับ
จะมีการเชิญชวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมเสนอชื่ออย่างไรบ้างคะ
สำหรับสถานประกอบการที่ยังไม่เคยเข้าร่วมนะครับ โครงการรางวัลแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานระดับประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีที่หนึ่งหรือปีต่อๆไปหรือบางสถานประกอบการที่เคยทำ ได้ยินว่าบางที่ก็ทำแล้วก็ไม่ได้ทำต่อหรือบางสถานประกอบการที่ยังตัดสินใจอยู่ อยากเชิญชวนนะครับให้ทุกสถานประกอบการนะครับนำโครงการนี้ไปนำเสนอผู้บริหารนะครับ ผลที่ได้รับอันนี้ยอมรับเลยว่าทางลานาโปรดักต์เราเนี่ยได้รับก็คือ การทำงานในรูปแบบของแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานของเราเป็นระบบมากขึ้นจากเดิมที่ สิบ ปีก่อนเราไม่มีระบบด้านแรงงานสัมพันธ์หรือเรื่องด้านสวัสดิการที่มันเป็นระบบเป็นมาตรฐานหรือมีข้อกำหนดอะไรที่ไม่ไม่มีอะไรตายตัวเลยนะครับพอเรามาเริ่มเอารางวัลนี้มาจับซึ่งจะมีหัวข้อต่างๆมีรายการประเมินที่เราจะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของโครงการเพื่อขอรับรางวัลก็เหมือนเป็นการจัดทำมาตรฐานอย่างหนึ่งนะครับเป็นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการทำให้เราสามารถพัฒนาบทบาทนะครับเรื่องของทวิภาคีรวมถึงปรับปรุงสวัสดิการต่างๆให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นและนั่นเองนะครับทำให้ระบบงานด้านของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ก็คือเรื่องของแรงงานในสำการของเราซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของสถานประกอบการเนี่ยสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆไปได้ด้วยดีแล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทรานาโปรดักต์นะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทางบริษัท เอส ซี จี Roofing จำกัดนะคะ ที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับมาตรฐานการจัดทำระบบการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดค่ะ ได้รับการประเมินสูงสุดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ
ก็ขอสวัสดีครับก่อนอื่นนั้นนะครับทาง เอส ซี จี Roofing นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการนะครับที่ได้ตรวจประเมินให้กับทาง เอส ซี จี นะครับในเรื่องของการประเมิน ในส่วนของมยสนะครับจนทำให้ทางบริษัทเรานะครับได้รับรางวัลสูงสุดอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ทางสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับได้มอบหมายให้พี่น้อยหนานะครับต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับที่คอยประสานงานให้กับทางโรงงานทุกๆเรื่องนะครับตั้งแต่ที่ตอนเริ่มต้นที่เราไม่ไม่เข้าใจในระบบต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับแล้วตอนตอนตอนหลังมาเนี่ยนะครับ เรามีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับเราก็ต้องหาที่ปรึกษานะครับก็ได้พี่น้อยหนาเข้ามาช่วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ อะไรคือแรงจูงใจคะที่มีการ เฝ้าระวังเกี่ยวกับปัญหาด้านยาเสพติดของลูกจ้างผู้รับเหมาช่วงคะ
ครับก็สำหรับแรงจูงใจนะครับในการที่เราทำงานในเรื่องของมยสเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าทาง เอส ซี จี เองเนี่ยนะครับก็เห็นความสำคัญของ บุคลากรนะครับที่มาทำงานกับเราเนี่ยฮะ ต้องมีความสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพตัวเองและสุขภาพใจดังนั้นในเรื่องของมยสเนี่ยมันจะเกี่ยวพันในเรื่องของสุขภาพของตัวเขาเองด้วยแน่ละครับในองค์กรบุคลากรด้านบุคคลเนี่ยมีความสำคัญเราถึงมองเห็นว่าไอ้บุคคลเหล่านี้นะครับที่จะเข้ามาปฏิบัติงานร่วมกับเราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วยาเสพติดเป็นสิ่งที่ทางบริษัทเป็นห่วงและกังวลเราเลยตัดสินใจในเรื่องที่จะทำเรื่องของโครงการมยสมาอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็มุ่งมั่นที่จะทำต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับการจัดระบบมาตรฐานนะคะเกี่ยวกับมยสค่ะมีปัญหาหรืออุปสรรคด้านใดบ้างไหมคะ
ครับสำหรับปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของการทำมยสนะครับเราจะต้องทำเบื้องต้นนี่แหละฮะเราเราเราสกรีนตั้งแต่ต้นน้ำก่อนนะครับหมายถึงว่าพนักงานหรือผู้ธุรกิจที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยครับเราก็ต้องมีการสัมภาษณ์เขาก่อนสัมภาษณ์เสร็จเพื่อทำความเข้าใจกับเขาก่อนแล้วก็จากนั้นมาหลังจากที่เรารับเขาเข้ามาทำงานแล้วนะครับวันแรกที่เขาจะต้องถูกตรวจก็คือตรวจปัสสาวะก่อนนะครับเพื่อหาสารเสพติดนะครับจากนั้นมาเราก็จะมีกระบวนการของเรา
ค่ะ
มันก็จะมีการในสุ่มในการตรวจตรวจหาสารเสพติดเนี่ยปีหนึ่งเราจะตรวจอยู่สองครั้งนะครับในครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลัง
ค่ะ
เพื่อที่ติดตามนะครับว่ามีบุคลากรมีคนที่ทำงานกับเราเนี่ยไปพัวพันกับยาเสพติดไหมใช้สารเสพติดไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เราจะทำการสุ่มอย่างนี้ต่อไปครับ
ในโอกาสนี้ค่ะอยากให้ท่านฝากเชิญชวนสถานประกอบการอื่นๆนะคะเข้าร่วมยกระดับเป็นมาตรฐานสถานประกอบกิจการนะคะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดหรือมยสของเราค่ะ
ครับผมก็ยินดีครับ ผมต้องเรียนว่าโครงการมยสนะฮะเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับซึ่งภาคอุตสาหกรรมต่างๆของเราเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ากำลังพลเนี่ยหรือว่าพนักงานเราเนี่ยเป็นบุคลากรที่สำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจของเรานะครับให้ลื่นไหลไปด้วยดีนะครับและผลประกอบการที่ที่ดีกับขององค์กรนะครับฉะนั้นแล้วโครงการเนี้ยนะครับอยากจะให้สถานประกอบการทุกๆที่นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการมยสนะครับเพื่อองค์กรของท่านนะครับจะได้มีบุคลากรที่สมบูรณ์นอกจากนี้เรายังจะช่วยลดปัญหาในเรื่องของพวกอาชญากรรมต่างๆในสถานประกอบการเราด้วยนะครับอันนี้อย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันเพิ่มภาระงานนะผมอยากจะเรียนให้ทราบว่ามันเป็นเรื่องของการลดภาระงานในอนาคตซึ่งทางจังหวัดลำพูนเองเนี่ยเราก็ปรารถนาที่จะให้สถานประกอบการในหลายๆที่นะครับในพื้นที่จังหวัดเราปลอดจากสารเสพติดงั้นก็ขอเชิญชวนทุกๆบริษัทด้วยกันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัท เอส ซี จี Roofing จำกัดค่ะที่ได้ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็มาให้เกียรติในการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพงศ์สุรชัดอักษรศรีผู้จัดการฝ่ายควบคุมสินค้าคงคลัง ศูนย์กระจายสินค้า อาร์ ดี ซี ลำพูน บริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน ขอเป็นตัวแทนพนักงาน และผู้บริหารพื้นที่ในการกล่าวขอบคุณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรติทั้งสองนี้ให้ ทีมงานรู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ ต้องบอกว่าเป็นการสะท้อนถึงนโยบายที่ได้รับมารวมถึงแนวทางปฏิบัติงาน ที่สอดคล้องทางด้านอาชีวนามัยความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมในการปฏิบัติงาน รวมถึงแนวทางในการปฏิบัติงานในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ทางบริษัทสัญญาว่าจะดำเนินงานทางด้านอาชีวนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมรวมถึงทางด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้อย่างต่อเนื่องสำหรับการจัดการระบบบริหารจัดการด้านแรงงานเนี่ยก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับในบางเรื่องที่มีประเด็นข้อสงสัยเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางด้านนักวิชาการแรงงานนะครับในการตอบข้อสงสัยแล้วก็ให้แนวทางในการปฏิบัติมาในโอกาสนี้นะครับจึงขอเชิญชวนนะครับสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับเข้าร่วมในส่วนของการจัดการระบบการจัดการแรงงาน ก็มาพัฒนาเรื่องของระบบการจัดการแรงงานร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมนะครับที่สร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับและต้องขอขอบคุณบริษัทนะครับที่สนับสนุนการพัฒนางานด้านความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงพนักงานทุกคนนะครับที่ร่วมกันปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับบริษัทและพนักงานทุกคนนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับและบริษัทและพนักงานทุกคนเนี่ยจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบงานความปลอดภัยให้ดีขึ้นนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่ดีนะครับต่อผู้เกี่ยวข้องทุกกลุ่มนะครับของบริษัทครับขอบคุณครับ ครับสำหรับแรงจูงใจเนี่ยที่บริษัทได้เข้าร่วม เกณฑ์ของกระทรวงแรงงานในตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากบริษัทเนี่ยต้องการสร้างสถานที่ทำงานครับที่มีความปลอดภัยต่อพนักงานและผู้เกี่ยวข้อง ทุกกลุ่มที่เข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่โรงงานนะครับ ซึ่งเกณฑ์ของสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยเนี่ย นั้นมีความเข้มงวดนะครับสามารถพัฒนาบริษัท ใน งานในด้านความปลอดภัยในเรื่องนี้ได้ดีนะครับ สำหรับการพัฒนา ต่อเนื่องที่ผ่านมานะครับ บริษัทเนี่ยให้ความสำคัญนะครับสนับสนุน ทั้งนโยบายนะครับโครงสร้างการบริหารกลยุทธ์รวมไปถึงงบประมาณต่างๆนะครับและมีการติดตามแผนงานและเป้าหมาย ตั้งแต่ระดับเครือนะครับไปจนถึง ทุกกลุ่มธุรกิจนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนางานด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนะครับทุกกลุ่มทุกกลุ่มธุรกิจเนี่ยครับจะมีการสื่อสารแผนงาน ให้กับพนักงานและผู้เกี่ยวข้องทุกกลุ่มรับทราบนะครับ ทุกคนในกลุ่มธุรกิจนะครับจะต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆร่วมกันนะครับ พร้อมมีการติดตามให้สอดคล้องกับนโยบายที่บริษัทกำหนดไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับการส่งเสริมและการจัดการระบบที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับเรามองว่า งานด้านความปลอดภัยเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเนี่ย นอกจากการมีระบบการบริหารจัดการที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเนี่ย คือเราต้องสร้างระบบ นะครับที่ทำให้เรารับทราบปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับ เรามองว่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีเทคโนโลยีเนี่ยใหม่ๆออกมามากนะครับ บริษัทจะนำเทคโนโลยี ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาประยุกต์ งานจัดการด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้งเครื่องจักรสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับ รวมไปถึงการสื่อสารไปยังพนักงานและผู้เกี่ยวข้องทุกกลุ่มนะครับเพื่อส่งเสริมให้งานด้านความปลอดภัยเนี่ย มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สวัสดีครับ ปลอดภัยนะครับ ธีรวี ธวัชกิติอนันต์ ผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม บริษัท เอ จี ซี Microglass ประเทศไทย จำกัด สำหรับรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานการบริหารจัดการ เพื่อตรวจสอบว่าสถานประกอบกิจการของเราผ่านเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดหรือไม่ อีกทั้งยังทำให้พนักงานมั่นใจและภูมิใจในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยของบริษัทเราครับ บริษัทได้ปรับปรุงและพัฒนาระบบการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย โดยผ่านรูปแบบกิจกรรมต่างๆ เช่น การยกระดับจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับพนักงานทุกคน หรือการกำจัดจุดเสี่ยงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ปฏิบัติงาน ปัจจุบันบริษัทยังคงพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือ Zero Accident ครับ นอกจากการปรับปรุงตามข้อเสนอแนะของทีมตรวจความปลอดภัยจากทางราชการแล้ว ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมีนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาระบบความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องในรูปแบบ เอส ดี จี นั่นหมายถึงบริษัทเราจะทำการปรับปรุงและพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอครับ
สวัสดีครับ ปลอดภัยนะครับ สาริน กาวินชัย เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ บริษัท เอ จี ซี Microglass ประเทศไทย จำกัดครับ ในความคิดของผม รางวัลนี้ถือเป็นจุดสูงสุดในการทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ และเป็นการการันตีว่าการทำงานของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และผมเองมีความใฝ่ฝันที่จะได้รับรางวัลนี้ตั้งแต่เริ่มทำงานในตำแหน่งนี้ครับ การได้เห็นรอยยิ้มของพนักงานที่มีความสุขจากการทำงาน การได้แบ่งปันความรู้ความเข้าใจในการทำงานอย่างปลอดภัย อันส่งผลให้พนักงานไม่เกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน เท่านี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ร่วมวางแผนด้านความปลอดภัยกับผู้บริหาร ดำเนินการตามแผน ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมและสนับสนุนทุกกิจกรรม เพื่อแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการทำงานในบริษัทครับ
はい、じゃあ最初の自己紹介お願いします。
はい。えー山梨エレクトロニクスタイランドの鈴木です。よろしくお願いします。
はい、一番の質問は、あの、申し込みするあの環境及び目的は何ですか？
はい。弊社が所属するリコーグループは、社員に対して安全は何よりも優先するというメッセージを掲げ、安全第一の創業を目指しています。
その中で、弊社の安全活動を第三者に客観的な評価をいただき、さらなる安全スキルアップを図ることです。
はい、次にばんですね。あの、安全危機を作るために何をしましたか？
はい。リコーグループのアールダブリューピーというポリシーであるリコーのななつの価値観、生産のリコーウェイ活動を含め、特に社員全員参加のごエス、現場巡視にこだわった活動です。
はい、次さんばんですね。今後のレベルをアップするために何をしますか？
はい。ごエス活動に終わりはございません。現状の活動を継続し続けることが重要です。今後は仕入れ先様、周辺の方々を巻き込んだ安全活動を展開したいです。
はい、オーケー です。ありがとうございました。
いいですか？はい。
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิวลีแก้วดี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ประจำบริษัท ยามานาชิอิเล็กทรอนิกส์ไทยแลนด์จำกัดค่ะ รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกรางวัลเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ แรงจูงใจในการเข้าร่วมการคัดเลือกรางวัลจปวิชาชีพดีเด่นระดับประเทศนี้นะคะ ก็คือเนื่องด้วยทางบริษัทของเรายึดหลักในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะคะ ทางดิฉันเองก็เลยอยากพัฒนาในเรื่องของระบบความปลอดภัยในสถานประกอบการนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นและสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ และดิฉันมีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ในการเป็นจปวิชาชีพ เนื่องด้วยตำแหน่งจปวิชาชีพหรือวิชาชีพนี้นะคะ มีส่วนช่วยให้หลายๆคนนะคะ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการทำงานค่ะ ไม่ต้องมองอื่นไกลนะคะ ก็คือใกล้ๆตัวเลยก็คือเป็นพนักงานภายในบริษัทของเรานะคะ เราได้มีส่วนช่วยในหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องของความปลอดภัยอย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของสุขภาพด้วย เราก็ได้มีได้มีส่วนช่วยในการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาให้แก่พนักงานได้ค่ะ ในฐานะที่เป็นจปวิชาชีพนะคะ ก็อยากพัฒนาระบบความปลอดภัยนะคะ ภายในบริษัทหรือในสถานประกอบการเนี่ยให้สูงมากยิ่งขึ้น มีมา- มีมาตรฐานสูงๆนะคะ โดยเฉพาะมาตรฐานในเรื่องของ ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพัน ค่ะ เราก็อยากจะพัฒนาไปให้ถึงตรงจุดนั้นในในเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณสถานประกอบกิจการที่ได้สนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน